ไม่อยู่แล้วนะจ๊ะ
ไอ้เงี้ย
มาเร็วไปบอกยอ มีวัวเข้าลง ครับเดี๋ยวผมจะไปบอกยอนะครับ ไปแล้วจ้า มีวัวคลอดลูกตัวเมีย ตัวเมีย ไปแล้วจ้า ไม่อยู่แล้วนะจ๊ะ เห็นนะเห็นไม่ไหว ไปแล้วจ้า
กัปตันตื่นเพื่อนมารอแล้ว เร็วๆ
บังกัปตัน บังกัปตันบังกัปตัน บังกัปตัน เฮ้ย อะไรทำอะไรดีเมื่อเช้า
ก็
จะหลับไล่วัวล่ะ
นั่งเล่นโทรศัพท์ ไอ้จะรับกินนมไปเยอะยัง
ยังไม่เยอะเลย
เหลือไว้บ้างเปล่า
เหลือ
โอเค
อ่ะ เฮ้ย
กินนมได้ กินนมได้เลย
คุณผู้ชมคะหลังจากที่ช่วงเช้าเด็กๆได้ช่วยงานครอบครัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะเราได้ยินมาว่าเด็กๆเขาจะไปปาร์ตี้กันแต่จะเป็นปาร์ตี้อะไรนั้นเดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยค่ะ
ดีกว่า อืม เอา
ก็ไม่ใช่ตอนตื่นมาเองทำอะไรก่อน
ไม่รู้ไงแปรงฟันไง
ไม่ใช่เรื่องอาบน้ำ
อ่ะเรื่องอะไร ลงมาเนี่ยนะ
ก็ แบบว่า
นอนเล่น
ตื่นมาเล่นเลย
แค่นี้แหละ
แล้วเองอ่ะ
ไม่ทำอะไรมาก
เขาก็ตื่นมาเขาก็เริ่มทำงานเลยเขา
คุณผู้ชมคะและหลังจากที่เด็กๆปาร์ตี้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะด้านหลังของเราก็คือโรงแพะนั่นเองค่ะเด็กๆจะไปเช็คความเรียบร้อยนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยค่ะ
เดี๋ยวนี้ไอ้เงียบก่อนเงียบเดียวมา ไอ้เงียบ ยังไม่ดูไอ้ชูก้า ชูก้า ฝั่งนี้เฮ้ย ไปยืนอยู่ฝั่งนี้เขายาว เขายาวเหรอเขายาวเหรอ ไม่ได้ตัด ตัวนี้ ที่จะอุ้ม
จริงเหรอชื่ออะไรครับ
อย่ารู้กะ
แม่คิดเสื้อ
โดด ดิดโดด ตอนนี้จะกัด
โดดดิดแดด
มะม่วงนะมะม่วงนี่ก็สด
คุณผู้ชมคะแล้วเมื่อสักครู่นี้นะคะเด็กๆได้พาเรานะคะขึ้นไปที่โรงแพะซึ่งเด็กๆเนี่ยก็มีความจำที่ดีมากๆเลยเนาะชายพีเนาะ
ใช่แล้วครับผมเขาสามารถแยกได้นะครับว่าแพะตัวไหนคือตัวไหน
ใช่ค่ะ
นะครับผมแต่ว่าเดี๋ยวต่อไปเนี่ยน้องๆจะไปทำอะไรเนี่ยเดี๋ยวเราไปตามไปดูกันดีกว่าครับ ไปเลยดีกว่า
เอาพี่ๆครับผมมีบ้านต้นไม้อยู่ที่คอกผมเดี๋ยวพี่ๆไปกันไหมครับ ไป
โอเคไป
ไปดีกว่า
ออกเดินทางไปจนภัย
นี่ครับใกล้ถึงแล้ว
ไหนครับไหน
นั่นน่ะสวัสดีบูมมา นุ่นบูม น้องบูม ต้นไหน เมื่อกี้ผมทำงานอยู่
ปีนขึ้น
อันนั้นวัวตัวผู้พันบูมบังใจไม่ถึงบังขอถอดใจบูมขึ้นกันก่อนเลย
เอาละครับคุณผู้ชมเมื่อสักครู่เด็กๆเนี่ยก็ได้ชวนเราสองคนเนี่ยมาที่บ้านต้นไม้ของเด็กๆนะครับผมดูสิเด็กๆเนี่ยเล่นกันสนุกสนานมากเลย
ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชมเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายท่านนะคะก็เคยเล่นบ้านต้นไม้กันใช่ไหมล่ะคะเดี๋ยวเรานะคะจะมาร่วมย้อนวันวานกับเด็กๆกันนะคะถ้าพร้อมแล้วนี่เลยค่ะ
ทีนี้สั้นวิ่งเลย เห็นไหม ทีนี้สั้นเลย
คุณผู้ชมคะและตอนนี้ค่ะเราก็ได้มาเล่นสีกับเด็กๆนะคะซึ่งเป็นสีที่ได้จากธรรมชาตินะคะสีต่างๆเหล่านี้นะคะก็เป็นก้อนหินนั่นเองค่ะคุณผู้ชมสวยงามมากเลยใช่ไหมล่ะคะเดี๋ยวเรามาดูเด็กๆใกล้ๆกันดีกว่าสนุกไหมครับ
สนุกครับ
สนุกครับ
เอาละครับทุกท่านหลังจากที่เมื่อช่วงเช้านะครับเราได้ไปตามติดชีวิตเด็กๆกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วช่วงเที่ยงเนี่ยเดี๋ยวเด็กๆก็จะกลับไปทำภารกิจส่วนตัวที่บ้านกัน
ใช่แล้วค่ะซึ่งเราทราบมาว่าช่วงบ่ายนะคะเด็กๆทั้ง4คนค่ะจะช่วยที่บ้านทำงานกันนั่นเองค่ะจะทำงานอะไรนั้นเดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยค่ะ
เราจะพาพี่ๆมาเล่นปืนกันกล้วยกัน
เอาไหนครับผม
โอ้โห
เนี่ยครับ
มีกันหมดเลยเดี๋ยววันนี้ พี่พีทำให้เนาะโอเค
ครับผม
ว้าว
อันนี้มันจะหักแล้ว
ไปเลยไปเลยไปเลย
ดิจิตอลเฮ้ยเจ้าเฮ้ย
<laughs>
คุณผู้ชมคะและช่วงบ่ายเราก็ได้ตามเด็กๆทั้ง 4 คนค่ะ ซึ่งเด็กๆทั้ง 4 คนไปช่วยงานคุณพ่อคุณแม่นั่นเองค่ะ ซึ่งน้องๆรับผิดชอบงานได้ดีเยี่ยมเลยค่ะ
ใช่แล้วครับ นอกเหนือจากนี้นะครับตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วก็บ่ายนะครับผมเด็กๆเนี่ยได้พาเราไปทำกิจกรรมต่างๆ มากมาย ไม่ว่าจะเป็นบ้านต้นไม้ใช่ไหมครับผม
อุ้ยใช่ค่ะ
มีการละเล่นช่วงบ่ายก็คือนี่เลยปืนกันกล้วย
อ๋อ ปืนก้านกล้ว ย
มีอะไรนะฟันดาบ
ใช่ค่ะแล้วก็เตะฟุตบอ
ใช่แล้วครับผมซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับผมทำให้เราเนี่ยได้ย้อนกลับไปวันวานๆรวมถึงท่านผู้ชมเนี่ยที่ได้ดูอยู่เนี่ยก็เชื่อเหลือเกินว่าก็ได้รู้สึกแบบเดียวกันกับพวกเรา
ล ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ถูกไหมครับผมถึงแม้ว่าความทรงจำในวัยเด็กนะครับผมจะมีทั้งความสุขความสนุกแล้วก็น้ำตา แต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยคือความทรงจำที่ดีทั้งนั้นเลยครับ
ใช่ค่ะคุณผู้ชมค่ะสำหรับวันนี้นะคะรายการเที่ยวสุขใจไป Lam Takong Mission Complete
Complete EP หน้าจะเป็นอะไรนะครับผมต้องรอติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย